ธรรมะก่อนนอน ชฎิลสามพี่น้อง บรรยากาศค่ำคืนเงียบสงบ เสียงสายลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ แสงดาวพราวเต็มท้องฟ้า ณ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ลมเย็นพัดเอื่อย กลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยอบอวล พระสมณโคดม พระพุทธเจ้าเสด็จมาเพียงลำพัง เปล่งรัศมีแห่งความสงบเย็นที่จับใจ ที่ริมหาดนั้นมีอาสมตั้งอยู่3แห่ง เรียงรายไปตามแม่น้ำ เป็นที่อยู่ของชฎิลสามพี่น้อง อุรุเวลกัสสปะ นทีกัสสปะ และขยากัสสปะ ผู้เป็นฤาษีผู้ทรงฤทธิ์ พวกเขาเป็นผู้นำลัทธิบูชาไฟ มีศิษย์มากถึง1,000กว่าคน เคารพในพิธีกรรมและพลังอำนาจที่ตนฝึกฝนมาแต่เยาว์วัย ชีวิตทั้งชีวิตนั้นจมอยู่กับการบูชาไฟ ก่อกองเพลิงบวงสรวงสวรรค์ หวังหลุดพ้น พระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นความพร้อมแห่งบุญบารมีในพวกเขา จึงเสด็จไปยังอาสมของพี่ใหญ่ อุรุเวลกัสสปะ เพื่อขอพักแรม ข้าแต่ท่านฤาษีผู้ตั้งมั่นในไฟ ขออาศัยอาสมนี้เพียงชั่วคืน เพื่อสงเคราะห์ตนและผู้อื่น เสียงของพระองค์นุ่มนวล เย็นเยียบยิ่งกว่าแสงจันทร์ อุรุเวลกัสสปะมองดูพระสมณโคดมด้วยความสงสัย แม้จะรู้ว่าพระองค์เป็นสมณะผู้อ่อนวัย แต่ก็ยอมให้อยู่ด้วยโดยไม่คิดมาก และนั่นคือจุดเริ่มต้น คืนแรกผ่านด้วยความสงบ แต่ไม่ใช่สำหรับอุรุเวลกัสสปะ เพราะพระพุทธองค์ขอพักในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ฤาษีทั้งหลายเชื่อว่ามีพญานาคดุร้ายอาศัยอยู่ เขาไม่รอดแน่ พญานาคจะกลืนกินเขา อุรุเวลกัสสปะคิดในใจ แต่รุ่งเช้า พระสมณโคดมยังคงนั่งสงบอยู่หน้าถ้ำ รัศมีเปล่งปลั่งกว่าเดิม ไม่มีร่องรอยของความหวาดกลัวแม้แต่น้อย คืนต่อมาพระองค์ทำซ้ำ อีกคืน อีกคืน จนในที่สุด อุรุเวลกัสสปะก็ยอมรับว่า ผู้นี้มีธรรมะลึกล้ำกว่าฤทธิ์ใดๆที่เราเคยรู้จัก
วันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแก่เขา ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำหวือหวา ไม่ใช่ด้วยอภินิหาร แต่ด้วยธรรมชาติอันสงบ และคำถามง่ายๆ ท่านฤาษี ท่านเคยเห็นไฟที่ดับไหม ไฟที่ดับหรือ เขาถาม เมื่อไฟดับมันไปไหนเล่า พระองค์ตรัสพลางยิ้ม ฤาษีตอบไม่ได้ มันไม่ได้ไปไหน มันเพียงดับเพราะหมดเชื้อ ฉันใดอัตตาทั้งหลายก็เพียงแค่ภาพลวง เมื่อรู้เท่าทัน มันก็ดับเอง ไม่ต้องไปไล่ให้เหนื่อย คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่แรงยิ่งกว่าคำสาป มันสะท้านถึงรากของความเชื่อของเขา ในคืนที่ 7 พระพุทธองค์ทำสิ่งสุดท้าย เนรมิตไฟดับกลางอากาศ แล้วตรัสเพียงว่า เช่นเดียวกับไฟนี้ เมื่อไม่ยึดทุกสิ่งก็ดับได้ อุรุเวลกัสสปะน้อมกราบลงเบื้องพระบาท ในวันรุ่งขึ้นศิษย์ทั้ง500ของอุรุเวลกัสสปะต่างตกใจ เมื่อเห็นครูของตนถอดชฎายอมกราบพระสมณโคดม ต่อมาพระพุทธองค์เสด็จไปยังอาสมของนทีกัสสปะและขยากัสสปะผู้เป็นน้อง แสดงธรรมด้วยความสงบ เรียบง่าย และตรงต่อหัวใจ ทั้งสองคนเองก็ไม่อาจทัดทานกระแสแห่งธรรมได้ จนในที่สุดพี่น้องทั้งสามและศิษย์พันคนต่างละไฟภายนอกเพื่อจุดไฟภายในคือแสงธรรม พระพุทธองค์ตรัสกับพวกเขา การบูชาไฟมิใช่ทางดับทุกข์ แต่การเห็นความจริงของชีวิตคือหนทางแท้จริง หลังจากนั้นท่านทรงแสดงอนุปุพพีกถา ธรรมะลำดับขั้น ได้แก่ ทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม ความพ้นทุกข์ และอริยสัจสี่ เมื่อสิ้นพระธรรมเทศนา จิตของเหล่าชฎิลทั้งพันสงบลงราวทะเลราบ พวกเขาขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ กลายเป็นชฎิลพันคนผู้เป็นกำลังแห่งพระศาสนา
ค่ำคืนหนึ่ง หลังจากบวชเป็นพระภิกษุแล้ว พระอุรุเวลกัสสปะ นั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แสงจันทร์สีเงินสะท้อนเงาเงียบบนพื้นหญ้า พระพุทธองค์เสด็จมาเงียบๆ ประทับนั่งเคียงข้าง ไม่มีคำพูดใดเป็นเวลานาน มีเพียงเสียงลมหายใจ จู่ๆ พระกัสสปะถามเบาๆว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เหตุใดข้าพเจ้าแม้จะดับไฟแล้ว แต่ในใจยังมีเงาเงียบๆของตัวตนเก่าที่ไม่หายไปเสียที พระพุทธองค์หันมายิ้ม เพราะสิ่งนั้นไม่ต้องลบ เพียงต้องเห็น หลังจากออกพรรษา พระชฎิลทั้งสามได้รับอนุญาตจากพระพุทธองค์ให้ออกจาริก เพื่อเผยแผ่ธรรมะในดินแดนต่างๆ จากผู้เคยใช้ไฟเป็นเครื่องแสดงฤทธิ์ บัดนี้ใช้เมตตาและปัญญาเป็นแสงนำทาง ระหว่างทางมีชายหนุ่มคนหนึ่งถามว่า พระคุณเจ้าเคยเป็นฤาษีผู้มีฤทธิ์ ท่านไม่เสียดายฤทธิ์เหล่านั้นหรือ พระนทีกัสสปะเพียงยิ้มอ่อน แล้วตอบว่า เรามีฤทธิ์เคลื่อนเมฆเรียกฝน แต่เราไม่มีฤทธิ์เรียกใจเราให้สงบ จนเราได้พบธรรม ชายหนุ่มเงียบไปนาน น้ำตาคลอ เพราะเขาเองก็เคยไขว่คว้าสิ่งภายนอก หวังว่ามันจะเติมเต็มใจ แต่สุดท้ายเขาเพิ่งตระหนักว่า สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่ใจที่ไม่หวั่นไหว พระพุทธเจ้าตรัสกับเหล่าชฎิลทั้งสามในภายหลังว่า พวกท่านเปรียบเหมือนไฟที่ถูกเป่าให้ลุกโชน ด้วยความยึดมั่นในอัตตา บัดนี้พวกท่านคือแสง แสงนั้นเงียบ อ่อนโยน และไม่เบียดเบียนใคร ธรรมชาติของแสงไม่เคยแข่งขันกับความมืด มันเพียงอยู่ และส่องโดยไม่ต้องพยายาม พระองค์ตรัสสอนเพิ่มเติมว่า เมื่อใจไม่ยึด สิ่งที่เหลือคือความเบาสบาย ความสงบไม่ได้มาจากการได้ทุกสิ่ง แต่มาจากการไม่ต้องการอะไรเลย คำสอนนี้ตรึงอยู่ในใจพระชฎิลทั้งพันตลอดชีวิต แม้เวลาจะผ่านไปนาน ธรรมะคำเดียวยังสว่างกว่าแสงอาทิตย์ใดๆ
วันหนึ่ง พระชฎิลทั้งสามกลับไปที่ถ้ำเดิม ริมแม่น้ำเนรัญชรา ที่เคยเป็นสถานที่บ่มเพาะไฟแห่งอัตตา บัดนี้คือถ้ำแห่งความว่าง พระอุรุเวลกัสสปะเดินเข้าไปเงียบๆ นั่งลงที่จุดเดิม เขาหลับตาไม่ใช่เพื่อภาวนา แต่เพื่อขอบคุณอดีตที่เคยหลงผิด และขอบคุณปัจจุบันที่ได้พบทางออก หลังการตรัสรู้ธรรม พระชฎิลทั้งสามเริ่มเรียนรู้การอยู่กับความเงียบ ไม่ใช่ความเงียบเพราะไม่มีเสียง แต่เป็นความเงียบที่หัวใจไม่ดิ้นรน วันหนึ่ง มีโยมผู้เฒ่ามาถามพระกัสสปะว่า ท่านเคยมีฤทธิ์ เคยมีสาวก เคยมีชื่อเสียง แล้ววันหนึ่งก็ทิ้งหมด เพื่อมาเป็นเพียงภิกษุ มันคุ้มค่าหรือ พระกัสสปะมองด้วยสายตาอ่อนโยน ก่อนจะตอบว่า เมื่อก่อนข้าเคยเป็นผู้จุดไฟ แต่ตอนนี้ข้าคือดอกไม้ ไฟร้อนแรง แต่ดอกไม้บานอย่างสงบ ไม่เบียดเบียน ไม่ต้องอวด คืนหนึ่ง ขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังสนทนากับพระอุรุเวลกัสสปะ พระองค์ตรัสว่า ฤทธิ์แท้จริงไม่ใช่แปลงน้ำให้กลายเป็นไฟ แต่คือแปลงใจร้อนให้เป็นใจเย็น แปลงคนเกลียดให้เป็นคนให้อภัย และแปลงผู้มืดบอดให้มีปัญญาเห็นแสง พระกัสสปะประคองมือพนม น้ำตาคลอ ใจเขารู้ทันทีว่า สิ่งที่เคยภาคภูมิใจในอดีต มันเล็กนักเมื่อเทียบกับการเข้าใจตนเอง หลังจากนั้นพระกัสสปะออกเดินทางไปยังหมู่บ้านห่างไกลมิใช่เพื่อโปรดคนใหญ่โต แต่เพื่อเยียวยาใจคนธรรมดา เขาสอนเพียงคำสั้นๆ แก่ชาวบ้านว่า ทุกคนมีไฟในใจ ทั้งไฟแห่งความรัก และไฟแห่งความโกรธ ถ้าเราไม่ระวัง ไฟนี้จะเผาเราเอง แต่ถ้าเราฝึกใจเป็นน้ำ ไฟนั้นจะกลายเป็นไอ และใจจะกลายเป็นฟ้า หญิงชราคนหนึ่งฟังแล้วน้ำตาไหล เพราะเธอแบกความโกรธต่อสามีที่เสียไปมานาน คืนนั้นเธอหลับตาลงเป็นครั้งแรก โดยไม่มีน้ำหนักในอก
ในคืนสุดท้ายของภาคนี้ พระพุทธเจ้าเสด็จกลับไปยังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา พร้อมกับพระชฎิลทั้งสาม พระองค์ทอดพระเนตรสายน้ำไหล แล้วตรัสเสียงเบาๆว่า แม่น้ำไม่เคยขัดขืนสายฝน ใจก็ไม่ควรขัดขืนธรรมชาติของชีวิต พระชฎิลทั้งสามก้มกราบ เสียงคลื่นเบาๆกระทบฝั่ง เหมือนเสียงหัวใจที่เรียนรู้จะปล่อยวาง ขอให้คุณได้พักจากทุกความเหนื่อยล้า เหมือนพระชฎิลที่วางเพลิงเพื่อให้ใจได้พบแสงจริง ไม่ต้องรีบเปลี่ยนตัวเอง แค่เริ่มฟังเสียงใจอย่างอ่อนโยน หายใจเข้า รับความสงบ หายใจออก วางความหนักไว้ จงรักตัวเอง แม้ยังไม่สมบูรณ์ เพราะแม้พระชฎิลเองก็เคยหลงผิด แต่เมื่อถึงเวลาก็กลับใจได้ และได้พบกับพระธรรมที่รออยู่เสมอ